เมื่อกี้ตาว่าอะไรนะ ตาว่าเป็นอะไรกับพ่อนั่นนี่
เพื่อน
เหรอ ตาทำไมแก่จัง ตาเป็นเพื่อนพ่อนี่ <laughs> กินยังครับนี่
กุ้ง
บอกกินกุ้งนี่คือเป็นหยัง เป็นข้าวเที่ยงบ่ ใส่ละข้าว
บ่
บ่มีเลย อุ้ย สมัยพ่อกินแต่ข้าวในดอก สมัยที่มันบ่กินข้าว มันกินแต่กุ้ง อาหารเที่ยงนะครับ ซื้อตั้งแต่ตะการใช่ไหม โทษ เตรียมตัวตั้งแต่อยู่ตะการเมื่อวานนี่ครับ ก็แวะไปซื้ออะไรมาทำกินตอนขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยซื้อกุ้งมาด้วย วันนี้เมนูพิเศษ เออ นั่น ผลพลอยได้บักน้อยๆ ก็ได้กินนำนั่นวะ อ้ายอยากกินหยังก็ได้กินนำพร้อม บ่ฮักอ้ายมันสิฮักไผวะ อ้ายมีหยังอ้ายก็แบ่งสู่กิน อย่าลืมพาอ้ายไปหาใส่เบ็ดเด้อมื้อตอนนี้